สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะคะ สบายดีกับสุภูสุคนนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ ปิกกับสามีนะคะ เรากำลังจะออกไปเดินรับอากาศบริสุทธิ์จ้ะพี่น้อง เพราะว่า เฮาก็ต้องเติมอากาศบริสุทธิ์ fresh air ออกซิเจนให้กับสมองเฮานะคะอยู่เฮือนโดนๆกับสมองตื้อมึนนะคะพี่น้องกะรู้สึกบ่กระปรี้กระเปร่าเฮาต้องออกกำลังกายค่ะ ก็เลยสิพากันไปย่างก็สิไปป่ากระเทียมจ้าพี่น้องป่ากระเทียมที่เฮาเคยไปปีที่แล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าป่านี้ห้ามเก็บเด็ดขาดจ้ะพี่น้อง ห้ามเด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นของอันสนามกอล์ฟอะนะ แล้วก็ถ้าไผเก็บก็คือ <laughs> ก็ติดคุกอะจ้ะ <laughs> ติดคุกเนาะ แต่ว่ากะอยากเอามาฝากพี่น้องเข้าไปพร้อมกันเลยจ้า ไปนำกันเนาะ ถึงแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาบ่อนจอดรถก่อนเนาะจ้ะเอาป้าบเข้าไปอ่ะป้าบ เปลี่ยนเป็นอัน เกิบบูทจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อมันลงโค้งลงโค่นแหม่จ้ะ โอเค ป่ากระเทียมก็อยู่ข้างหลังเฮาแล้วนะคะพี่น้อง ไปด้วยกันไปด้วยกัน ผัวข่อยเริ่มยืงข่อยละ Babe, do you like walking with me?
Yes, baby. We always have everything on video, so it's really good to go walking with you.
จมอีกแล้วไปไกลๆ ว้าว เอาไอ้เพิ่นขึ้นไป พอแล้วจ้ะพี่น้องป่ากระเทียมที่ปิ๊กเคยมาเนาะ อย่างที่บอกว่าตรงนี้มัน <laughs> เป็น ค่ะ เราไม่สามารถเก็บได้ แต่ว่าเดี๋ยวปิ๊กจะขอ กินฉุน กินฉุนมาก กินได้อยู่จ้ะ กินอยู่ตรงนี้จ้ะ <laughs> กินฉุนมาก เดี๋ยวปิ๊กจะพาไปเก็บที่ใหม่เนาะ อันนี้ก็ให้เบิ่งสักวัน เดี๋ยวถ้ามันออกดอกเดี๋ยวปิ๊กจะพามาอีกนะจ๊ะพี่น้อง สวยงามมากมาย อยากกินตำบักหุ่งได้บาทนี่ ไปเดินเล่นกันต่อค่ะ เปิดค่ะ Thank you, sir. นี่เป็นต้นแพรที่เขาปลูกข้างกำแพงนะคะ แล้วก็เขาจะตรึงกิ่งมันไว้ แล้วทีนี้ต้นแพรออกมันก็จะแผ่ขยายออกนะคะทุกคน Thank you. ตกใจเวิดพี่น้องมีเด็กหน่อยสองคนอยู่เทิงหน้าต่าง โอ้ย scary ย่างขึ้นหม้อจ้ะพี่น้อง ข้างหลังเป็น golf court นะคะ ถ้าเกิด <laughs> เดินสุ่มสี่สุ่มห้าวันธรรมดาที่เขาเปิดทำการเนี่ย <laughs> เขาอาจจะปรับเราได้นะคะ เดี๋ยว อันลูกกอล์ฟสิถืกหัวจ้ะพี่น้อง <laughs> บรรยากาศข้างหลังค่ะ สวยงาม เดี๋ยวซัมเมอร์สิมาตีกอล์ฟจ้ะ ต้นโอ๊กใหญ่มากเลยค่ะ ค่ะพี่น้องข้างหลังปิ๊กก็เป็น daffodil นะคะ สีสันสวยงามมาก ๆ เลยค่ะพี่น้อง อยู่ริมคลองนี่นะคะ สรุปมันเป็นคลองหรือว่าเป็นอ่างเก็บน้ำ <laughs> มันกำลังบาน คือช่วงนี้เป็นช่วงที่ daffodil กำลังบานนะคะ พี่น้องก็จะอยู่ประมาณ2 อาทิตย์นี้จ้ะกสิบานเต็มที่ ดอกสีเหลืองสวยงามนะคะ เป็นดอกไม้แห่งความหวังวสันเขาว่านะคะ พี่น้องกะสิความนาลงสีเหลือง แต่ว่ามีหลายสีค่ะปิ๊กเคยไปที่เคอร์เคนฮอฟนะคะ จะมีหลายสีสวยมากเลยค่ะ เพียนาข้างหลังปิ๊กจ้ะพี่น้องกระโดดกระหยัง Alexa, time 1 hour.
1 hour, starting now.
Thank you, sweetie. ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ปิ๊กก็กลับมาฮอดบ้านแล้วกำลังจะเฮ็ด roast dinner นะคะพี่น้อง เป็น traditional food ของคนอังกฤษนะคะ ก็จะทำทานตอนวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ จริงๆมัน late แล้วนะคะ ก็อยากเว้าสู่ฟังเนาะสำหรับการออกไปเดินออกกำลังกายเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าผู้ใดนี่อยู่บ้านเบื่อๆนะคะ ควรจะออกไปนอกบ้านเนาะ ออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้เฮาเนี่ยเลือดไหลเวียนดีขึ้นละ แปลว่าถ้าเลือดไหลเวียนดีขึ้นเฮาก็จะรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่านะคะพี่น้องสดชื่นเนาะสำหรับคนที่อาศัยอยู่ต่างประเทศแบบทางยุโรปจังซี่เนาะจ้ะพี่น้อง อากาศมันก็จะมีมื้อขมุกขมัวจังซี่นะคะพี่น้อง อารมณ์เฮาก็จะขุ่นมัวนะคะกะลองปิดโทรศัพท์จ้ะ <laughs> อย่าเพิ่งปิดตอนนี้ ลองปิดโทรศัพท์แล้วก็ออกไปเดินรับ fresh air รับอากาศบริสุทธิ์นะคะ มันก็จะได้เปลี่ยนอารมณ์เรานะคะ เพราะว่าจิตแพทย์หรือว่าคุณหมอทางยุโรปเนี่ยเขาแนะนำเลยว่าควรจะออกไปเดินสูดอากาศบริสุทธิ์อย่างน้อยวันละครั้งนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพเนี่ยหมอเนี่ยจะแนะนำให้มีหมาค่ะพี่น้องหรือว่าสุนัขเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าคนเนี่ยขี้คร้านออกกำลังกาย แต่ว่าถ้ามีหมาเนี่ยหมามันอยากออกไปย่างเด้ค่ะบ่พาไปย่างมันจะฮ้องอย่างนี้เนาะก็เลยหมอเนี่ยจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยนะคะ มีสุนัขค่ะ แล้วก็ทุกๆวันเขาจะต้องพาสุนัขออกไปเดินนะคะ ก็ได้ออกกำลังกายไปนำเขามีงานวิจัยจ้ะว่า คนที่มีสุนัขเนี่ยจะลดเรื่องเป็นโรคหัวใจเด้อค่ะ ความดันเบาหวานอีหยังประมาณเนี่ยนะคะ พี่น้องก็ฝากไว้จ้ะพี่น้องออกไปสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะได้เบิ่งดอกไม้ดอกตอกได้ไปเห็นใบไม้ใบหญ้านะคะ พี่น้องเปลี่ยนมุมที่เราเคยนั่งอยู่หน้าคอมหรือว่าอยู่บ้านดูแต่โทรทัศน์ ออกไปดูโลกกว้างค่ะ ออกไปสัมผัสลมที่มากระทบใบหน้าเราอย่างนี้นะคะ พี่น้องมันก็จะเฮ็ดให้เราสดชื่นขึ้นค่ะ ฝากไว้สำหรับมื้อนี้นะคะ Happy Weekend ทุกคนนะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ ดูแลรักษาพี่น้อง <laughs> ดูแลรักษาเจ้าของเด้อจ้า บ๊ายบาย